ปลายทางที่เราวางไว้ในครั้งนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดน่าน แต่จะขับรถรวดเดียวให้ถึงน่านเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่ มันจะดูเหนื่อยซะเปล่าๆนะครับ เราเลยวางจุดหมายที่พักในวันแรกของเราเอาไว้ที่อำเภอเนินมะปราง ไปหาจุดกางเต็นท์ครับ ที่บอกเลยว่าวิวสวยที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกเลย
ได้ feel ได้ feel แล้วเราไปสปันกันพี่เติ้ล แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ ผมว่ามันเหนื่อยไป เดี๋ยวเราไปนอน ผมรู้แค่ว่าวันนี้ผมจะไปนอนที่พิษณุโลกแค่นั้นเอง ไอ้ตรงลานเท่ๆที่เป็นวิวยอดเขา top view ของจังหวัดพิษณุโลก จุดกางเต็นท์ที่
คราวที่แล้วเนี่ยขับรถมาเที่ยวนะครับ
น่าจะสวยที่สุดของจังหวัดพิษณุโลก
และสไลด์สไลด์ใน Google Map
ผมมีแค่นั้นเลย
ไปเจอว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดชมวิว แต่พอมาเจอสถานที่จริงครับทำให้เราปักหมุดในใจไว้เลยว่าจะ
จะมีที่นอนใช่ไหม
คุณไม่เลือกพื้นที่ลงเลย
ต้องกลับมานอนที่นี่สักครั้ง
นี่ขนาดแค่สามคูณสี่
ก็คือเดี๋ยว คืนนี้พี่จะนอนข้างๆไอเคนมันใช่ไหม
ใช่ใช่นอนเฝ้ารถ
เป็นไงครับลูกพี่ ผ้าผ้าใบใช้ได้นะ
ถือว่าดินที่นี่แน่นนะ
ลูกน้องทำงานโอเคไหม
ก็พอได้พอได้พอได้เดี๋ยวเราเราอย่าเพิ่งว่ากันเดี๋ยวมันจะเสียน้ำใจหน้างาน
โอเคครับได้
จริงครับ
ครับ
มันเป็นที่กางเต็นท์พี่นั่นหมายความว่ามันต้องมีที่ว่างพอถ้าสมมติมันเต็มเราก็ยังมีเต็นท์ให้กาง
อ่า อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างทองป่ะชัยนาท คอนหวันแล้วเหรอ
นครสวรรค์อุทัยธานี <coughs> เขตต่อระหว่างนครสวรรค์อุทัยธานี
อ๋ออุทัย
อืมอะไรนี้อะไรเนินมะกอกเนินมะกอก
ผมไม่รู้หรอก
เนินมะกอก
ผมรู้แค่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อย
พิษโลกมีอะไรให้กิน
<laughs> มึงรู้อะไรบ้างเนี่ย
เออฮัลโหล เอ็ม จี
นี่
เร่งแอร์
โอเค อุณหภูมิได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด องศา
เฉียบ
ใช้ไงเหรอ มันสะดวกกว่าเมื่อก่อน สมัยก่อนมันต้องมีบัตรใช่ไหมมันต้องมีบัตรต้องมาตื้อตาร์ทอะไรอย่างเงี้ย แต่สมัยเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา ใช้แอปละของ อี เอ แค่สแกนแล้วก็
อ๋อ
ดูนั่นแล้วก็เสียบ เข้าไป แต่ว่าเสียบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันต้อง
หน้าจอขึ้น connecting แล้วแล้วก็
แต่เดี๋ยวมันต้องล็อกรถบ้างมันถึงจะชาร์จ
ใช่ใช่
จะทำได้ไหม
ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ในการแคมปิ้งนะครับ ความไม่คุ้นเคยกับการใช้อุปกรณ์เนี่ย ต่อให้เป็นการกางเต็นท์ง่ายๆก็ตามครับ มันก็ดูทุลักทุเลไปซะหมดนะครับ
เราทำเราเราทำมันกลางไปงั้นใช่ไหม แล้วเดี๋ยวตอนนอนเราสองคนนี่นอนในห้อง
สบายสบายเรา
สบายสบาย
โชว์เหนื่อยไปเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ดูไม่ดูไม่แบบไม่ทำงานอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วนี่หายไปไหนท่อนนึง
ว่าเราไม่แคมปิ้ง
คุณจะขึง
นะ
ขึงอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดกระจกไง
อ๋อ
เพราะว่าเราอุปกรณ์เรา เบี้ยน้อยหอยน้อย
แล้วเดี๋ยวเรากางอันนี้ มันเรียกว่าอะไรนะ
ไฟไฟชี
ไฟชีต
มันคือกันหลังคากันหลังคาเต็นท์แหละแต่ว่า เราเผื่อนั่งคืนนี้ได้ไง จะได้ ไม่โดนน้ำค้างกัน
ผมว่ามีสิทธิ์
มีสิทธิ์ใช่ไหม
มัน เย็นๆอยู่นะพี่ ไม่เป็นไรหรอกรับลมหนาวอยู่กรุงเทพมันก็ร้อนมาตลอดแล้วไง
อยู่กรุงเทพเย็นแต่แอร์ใช่ไหม
ใช่
เสาขึ้น
ฮะ
เสาเสียบอันนี้
ย้ายมานั่งหลังไม่นั่งสบาย ไม่รู้ดิ
สบายนะ
เออคนคนคนละ
บัตรมันข้างเดียวอ่ะ
feel คือข้างหน้ามันจะกระชับกระชับแต่พอไปนั่งหลังอะขับไปเลย ถึงแล้วบอก
สบายจริงข้างหลังสบายจริง
สบายจริง เอ็นอย่างเดียวครับ
เห็นปุ่มตรงนี้ป่ะ มันจะเป็นโหมดการขับขี่ของรถคันนี้ครับ ซึ่งมันจะมีโหมด ไฮบริดทั่วไปเนี่ยก็จะมี Eco Normal Sport นะครับ แล้วปุ่ม อี วี เนี่ยคือปุ่มที่ทำให้รถคันนี้เปลี่ยนเป็นรถแบบ บี อี วี หรือว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่ามันจะใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ทั้งหมดเลย กดปุ๊บเงียบปั๊บดูนะ
เนี่ย
In six hundred meters, turn right.
เออ กดปุ๊บเงียบปั๊บเลย เพราะว่า จะใช้เป็นไฟฟ้าอย่างเดียว วิ่งในเมืองนี่คือเงียบกริบ หรือว่า ไปจอดเซเว่น ไปจอดห้าง ไปจอดรอรับลูกอะไรเงี้ย ไปจอดรอเพื่อนอ่ะ จอดทิ้งไว้ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีเสียงเครื่อง มันใช้ไฟฟ้าในการเนี่ยติดแอร์ติดอะไรนอนอยู่บนรถได้สบายมากๆนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้เป็นระยะไกลเนี่ยสูงสุดเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะ ถ้าเป็นในเมืองก็คือสบายๆอ่ะ แต่อย่างวันนี้เราขับออกมาไกลๆจากกรุงเทพอ่ะ ผมก็เลยใช้เป็นไฮบริดนะครับ เพื่อที่ว่าให้ไฟฟ้ามันอยู่นานๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันในการเดินทางไกลได้มากกว่า แต่พอเดินทางไกลมากๆเนี่ยมันก็แน่นอนแหละ อัตราสิ้นเปลืองมันก็ไม่ได้สู้กับการขับขี่ใช้งานในเมืองหรอกครับ
อันนี้คือ
ทำทำเซียน
ไม่ อันนี้คือเราจะเราจะกางมันคืออะไรกางอะไร
เหมือนฟืบนี่มาไฟแบบว่าให้ดูกันน้ำค้าง
กัน กันน้ำค้าง
ได้ เพื่อกันปวดสักนิดนึงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดูไม่เท่ต้องมีเขายุคนี้แคมปิ้งมันต้องดูดีไง
อ่า
แต่มีแค่นี้แหละ
กับเต็นท์ พร้อมนอน
เดี๋ยวเรามีไฟชีตแล้วก็
หนึ่งเต็นท์ถ้วนของพี่เติ้ล
แถวบ้านเรียกกระกระจอกแคมปิ้ง กระจอกแคมปิ้งครับ
จบ
ย้ายทำไมอ่ะ
ลืมคิดไปว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกอ่ะเชือกมันจะเปียกแล้วเดี๋ยวมันจะเปียกฝ้าหมดครับ
อ๋อ น้ำมันจะมากับเชือกใช่ไหม
อืม
ดีนะ เรียนมาสูงอ่ะ
เนี่ยคุณดูขึ้นเขาชันๆบ้านรักไทย คนไม่ค่อยมาเที่ยวกันนะ โซนเนี้ยผมจะบอกให้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เออคนไม่ค่อยมาเว้ยมันดูไม่มีอะไรมั้ง คนมันก็เลยขึ้นไป เขาค้อไปอะไรกัน โอ้โห
อืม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 
ทาง
อืมดูทาง
โอ้โห
โอ้โห
เออแล้วไอ้ไอ้ไอ้รถคุณนี่มัน อะไรนะ มันมีรถไฮบริดกับรถ plug-in hybrid ใช่ไหม
อ่าใช่ อย่างคันนี้คือ Plug-in Hybrid เอช เอส พี เอช อี วี พี เอช อี วี คือ Plug-in Hybrid Electric Vehicle
คืออะไรวะ
ก็คือคุณเคยเห็นรถไฮบริดทั่วไปใช่ไหมที่มันจะแบบเสียบปลั๊กไม่ได้อะ
อ่าก็ที่เขาบอกว่าเป็นรถไฮบริดกันนะรู้จัก
อ่าจริงๆไอเดียมันก็คล้ายๆกันแหละคือ เพื่อ การติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่เข้าไป เพื่อช่วยในเรื่องของ โอ้โห
โอ้โหเฮีย
โอ้โห
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ
กระบาดมั้งอ่ะต่อ
คุณเข้าใจยังว่าทำไมคนเขาถึงไปเขาค้อกัน
ทางสุด สุดจัดเลยอ่ะ อ่ะกลับมา มันคือการติดตั้งแบตเตอรี่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปเพื่อช่วยในเรื่องของความประหยัดแล้วก็เสริมกำลัง แต่ทีเนี้ยรถไฮบริดทั่วไปอ่ะแบตมันเล็ก
อืม
พอแบตมันเล็กมอเตอร์มันเล็ก มันก็ทำให้ประหยัดได้นิดหน่อย เสริมกำลังได้ ประมาณนึงอะไรเงี้ย พอรู้สึกได้ แต่พอเป็น Plug-in Hybrid อ่ะ มันคือรถไฮบริดที่เสียบปลั๊กชาร์จเข้าไปได้ ฉะนั้น เวลาที่เราเสียบปลั๊กชาร์จเข้าไปได้นั่นหมายความว่า คุณสามารถที่จะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ได้ รถไฮบริดทั่วไปแบตประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์อาวอะไรแบบนี้ แต่อย่างคันนี้ แบตเตอรี่เขา สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวคุณคิดดูว่าต่างกันขนาดไหน นอกจากเรื่องนั้นแล้วอ่ะ ผมลองเข้าไปที่เว็บเขาจะมีให้คำนวณเลยว่า ถ้าเทียบเครื่องยนต์ มอเตอร์ไฟฟ้าใน เทคโนโลยี Plug-in Hybrid ของ เอช เอส พี เอช อี วี แล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับรถที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ปกติอะเมื่อกี้
อืม
ถ้าใช้งานเดือนหนึ่งประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรอะราคาค่าใช้จ่ายในการจ่ายทั้งเชื้อเพลิงรวมทั้งชาร์จไฟบ้านด้วยนะ จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท แต่ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด จะอยู่ที่ หกพัน บาท ค่าใช้จ่ายในการจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยต่างกันครึ่งๆ แล้วนอกจากนี้ถ้าในแง่ของเรื่องของการปล่อยมลพิษอะรถคันนี้จะปล่อยมลพิษน้อยกว่า เทียบเท่าเป็นภาพให้เห็นง่ายๆ ก็คือเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ สองร้อย กว่าต้น แต่เรื่องของความครอบคลุมก็อย่างที่พี่เติ้ลบอกถ้าเป็นรถ อี วี แท้ๆต้องวางแผนให้ดี แต่ถ้าอย่างอันเนี้ยมันยังมีแบตเราหมดเนี้ยเราก็ใช้งานด้วยเครื่องยนต์อย่างเดียวต่อไปได้ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ แรงเหลือๆ
ในวันนี้ผมมีแผนตั้งใจจะนอนใน mg hs phev ครับ เพราะว่าเบาะหลังของเขาเนี่ยสามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้ที่สำคัญพับแบบราบเลยครับ ก็เลยเตรียมมุ้งสวมหน้าต่างมาและหวังว่าในคืนนี้ฝนจะไม่ตกหนักมาแกล้งกัน
เตรียมของมานอนในรถไว้เรียบร้อยแล้วแหละช่วงนี้ใครๆเขาฮิตนอนในรถกัน ผมเอาบ้าง ผมบอกเลยว่าสุดยอดวิวอยู่แล้ว
คุณต้องนอนจริงๆนะ
นอนจริงนี่ผมเตรียมของมาแล้วอะ
มาเคาะ
ใครจะหยุดผมอะ
มาเคาะประตูห้องผมผมไม่เปิดให้นะ
อย่าห่วงผมเลยห่วงคนนู้นดีกว่า
ผมนอนได้ทุกที่ครับ
ขับมาห้าชั่วโมงนี่ผมว่า คุ้มค่าแล้วสำหรับ <sighs> โอโซนที่ผมได้สูดเข้าไปเต็มปอดเฮือกเมื่อกี้
ทำไมต้องทำเสียงต่ำ
ทำไมหล่อจังวะ
ทำไมต้องทำเสียงต่ำด้วย
อยู่ดี
ผมว่ามันมันไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องของแต่มันเป็นเรื่องของบรรยากาศที่ เออมันทำให้เรา ช้าลง ทำให้เรา นุ่มลงคุณไม่เชื่อคุณหันไปดูตรงนู้น ว่ามัน สุดว้าวขนาดไหนที่นี่ชื่ออะไรนะพี่
ผาชมดาว
บ้านผาชมดาวเป็นไงจำชื่อยังไม่ได้เลยตามมามั่วๆมามั่วๆแบบเปิดเจอใน Google Map อะ คุณดูวิวดิ สุดลูกหูลูกตา
ในช่วงที่ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท เรามาตั้งวงคุยกันถึงแผนการในวันพรุ่งนี้
ดวงน้อยๆไปก่อนนะเอ้ยอันนั้นดวงใหญ่กูอายกูเก็บก็ได้ กูเก็บได้ไหมกูเก็บอันนู้นใหญ่กว่าเก็บนะ
โอ้โหเขากำลังทำเฟรม
เท่เลย
เขินเลยอ่ะ
silhouette หนังกันอยู่
กูกะว่ากูยังเตรียมไม่พร้อม
เอ้ย เอ้ยพี่เติ้ลไม่เอาให้สำเร็จเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้จะถ่ายจะเสร็จแล้วนะ
เพราะหลังจากที่ได้สอบถามชาวบ้านแล้วก็พี่เจ้าของพื้นที่มาเนี่ย
อายอ่ะ
ก็พอรู้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่บ้างในอำเภอเนินมะปราง แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่นะ เพราะทุกคนดูจะอยากเก็บเกี่ยวบรรยากาศ
กางเต็นท์กันนะ
นี่คือคุณเอาไฟ
ดีๆในตอนนี้มากกว่า
ว่าอากาศดีไหมตอนนี้หกโมงครึ่งผมว่า
หกโมงครึ่งเองเหรอเนี่ย
อากาศชิลจัดเลยนะ
เย็นๆแล้วนะ
เออ
อืม ไม่รู้ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ป่าทั้งหมดอะเนาะมันเป็นสวนซะเยอะฉะนั้นมันก็คงคาดหวังให้เย็นมากไม่ได้หรอก
อืม
มันเป็นสวนยาง
มันได้ feel แบบอ่ะถ้าแบบบ้านอยู่อย่างนี้จริงๆแม่อากาศคงประมาณเนี้ยแต่มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวอะเออบ้านอยู่บนดอยเอย อยู่บนภูเขา
แค่นี้ก็โคตรจะชื่นใจ คนอื่นเขามีขี้ตรงขี้ตายมีที่จุดเท่ๆ
อาหารการกินเองก็ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในสมองของนักแคมปิ้งมือใหม่อย่างเรา
เปลี่ยนเป็นกีตาร์ ยาว ปล่อยมันรันหน้าปิดซองสิแล้วก็จะขึ้น
ต้องขอบคุณร้านสะดวกซื้อที่ช่วยให้การแคมปิ้งของเราเนี่ยดูไม่ลำบากลำบนไปมากกว่านี้
เหมือนกันนี่เราอยู่บนป่าเหมือนกันนะนี่อยู่กลางป่า
นี่เราอยู่ เอาเอา mission พรุ่งนี้นะ mission ตอนเช้าเราต้องได้นี่นะหมอกหมอกตรงนี้นะ
หวังว่า
หวังว่าหวังว่าจะเจอนะ
คือวันนี้ฝนมันตกเยอะแหละ แต่มันลุ้นว่าสภาพอากาศพรุ่งนี้จะหมอกได้ขนาดไหน
อืม
แต่เพราะที่ผมดูรูปย้อนไปสักประมาณสามสี่วันก่อนที่เพจทางที่นี่เขาลงอ่ะ
เทียบ
มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นก้อน
มาเพราะว่ามัน
แต่มันตึบแบบ
ที่แม่งกว้าง
มันมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ทะเลหมอกข้างหน้า
หนาตึบไปทั้งหมด
มันจะเป็นหมอกบนเขาเนี้ยไหลลงไปเพราะว่าบนนี้คือป่าเว้ยหมอกมันเกิดในป่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ๋อ
ใช่
มันแม่งไอเรียด้านล่างพอแม่งกว้างแม่งแบบ
พรุ่งนี้ผมว่าโผล่ขึ้นมาตื่นขึ้นมาโผล่มาจากรถแล้วจะแบบสดชื่นอะให้สมกับการรอคอยว่า
เอา feel
ใครนอนในรถบ้างอันเนี้ย
แม็กกี้
แม็กกี้ใช่ไหม
คือถ้านอนได้ผมอยากลองนะ
ผมนอน
<laughs> กูนอนในบ้านนะ
อันนี้คืออะไรครับ
ได้แล้วแต่นี่ไงคุณนอนเต็นท์แทนพี่เติ้ลเนี่ย
มุงอะ
ไม่เป็นไรผมนอนเต็นท์
มุงเอาไว้
ผมเต็นท์ผมมา
กันยุงเข้าเดี๋ยวเปิดกระจกลงจะได้ไม่ตาย
กระจอกแคมปิ้ง อยากให้กล้องแพนไปดูเต็นท์อื่น
ไม่ใช่ว่าสีสัวนอนบนรถปิดกระจกนะตายห่านะครับ
อ่า
วันนี้นอนบนรถนะครับ
วันนี้ผมนอนบนรถคุณดูดีเบาะ mg hs phev มันปรับพับราบได้เลยแล้วก็ตัวหลังเบาะเนี่ยวันเนี้ยจริงๆผมต้องมีตัวบุรองนอนแต่ว่าผมลืมเอามาแต่ว่ามันบุมาไว้ในระดับหนึ่งนะแล้วก็คุณดูวิวนอนผมคืนนี้ซะก่อนคุณดูซะก่อน panoramic view นะฮะ panoramic sunroof วิวผมเจ๋งสุดแล้วนอนดูดาวได้ทั้งคืนแม้วันนี้จะมีเมฆหมอกก็ตาม
ได้เลยได้จริง ผมลองนอนละ
ใช่จริงผม
เช้า
เกือบไปเหมือนกันเมื่อกี้
ผม survey มาแล้วว่ามันสามารถจริงคุณอาจจะคิดว่าผมไม่นอนจริงนะแต่เช้าเนี่ยแต่ผม
เช้าตื่นขึ้นมา ไอ้ท่าน ไม่ไหวว่ะ
GoPro ผมมีเลยผมถ่ายให้ดูแล้วว่าเช้าเดี๋ยวผมตื่นมาว่ามันแบบ
แล้วคุณได้กางมุ้งอะไรข้างๆไหม
เรียบร้อย
ไหนอะผมขอดูหน่อยโอ้ว้าว
มีมุ้งแล้ว ผ้าห่มผมก็มีแค่ว่าผมขายาวซะหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าเนี่ย
เอ้ยแต่ถ้าแต่ถ้า
ผมนอนขดอยู่แล้วผมเป็นคนนอนตะแคง
เออแต่ถ้าคุณเหยียบไปอีกแล้วเอาหัวเข้าระหว่างเออช่องเบาะแล้วคุณกางขาคุณจะยืดได้พอดีเฮ้ยคุณปิดไฟแล้วเหรอ
ผมบอกผมเป็นคน มัน dim auto อัตโนมัตินี่
อ๋อ
อัตโนมัติด้วย อัตโนมัติด้วย
มัน dim แบบ auto เหลือแค่ไฟท้ายคุณปิดปุ๊บไฟท้ายผมดับเลย
ขี่โคตรได้ จริงเหรอไปไปเจอกันพรุ่งนี้
อยู่อะ
หมอกนะหมอกนะ
หมอกดี
เย
ขี่โคตรได้เฮ้ย
้
มืดตึบเลยสัตว์เฮ้ยกว้างนะเนี่ย
ผมตื่นมาในเช้าที่ไม่มีแดดกับบรรยากาศที่สดชื่นจนทำให้ไม่อยากนอนต่อ แต่ดูเหมือนเพื่อนร่วมทางอีกสองคนครับจะใช้โควต้าห้องพักที่เราจองไว้อย่างคุ้มค่าเลยแหละ
ฝนตกเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
ถึงเมื่อคืนเราจะมีการนัดแนะเวลาตื่นและเวลาออกเดินทางเอาไว้ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ เพราะว่าทุกคน ดูจะยังไม่อยากขยับตัวไปไหน จนเราเองก็ไม่ได้สนใจเลยว่าเวลามันล่วงเลยไปขนาดไหนแล้ว ชีวิตคนเรานี่แม่งตั้งแต่เด็กจนโตแม่งมีเหมือนกัน อันเนี้ยเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ ตอนเล่นอะตอนเริ่มอะแม่งสนุกกว่าตอนเก็บเสมอเลย
ทำไมอ่ะ <laughs>
เคยป่ะตอนเด็กๆเล่นของเล่นอะ
อยู่แล้วดิ
ใช่ป่ะโคตรสนุกเลยนะตอนเลือกมาเล่นอะ
เล่นแล้วเก็บด้วยรู้จักเปล่า
เออกว่าจะรู้ว่าต้องเล่นแล้วเก็บด้วยก็ ประถมแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ที่แม่แบบบังคับให้เก็บใส่กล่องอะ แต่อายุสามสิบแล้วยังต้องมานั่งแบบเล่นและเก็บอยู่เลยอะ
เป็นไง
เสียดายคนตายไม่ได้กิน
อร่อย
ตอนนี้นะครับก็เก้าโมงครึ่งสิบโมงแล้ว จากที่มาร์กกันไว้ว่าจะตื่นหกโมงเนี่ยคุณดูเก้าโมงสิบโมงดิ หมอกหนาตับฟุ้งไปหมดเลย แล้วเมื่อเช้าที่ผมตื่นพามาดูตอนที่ผมตื่นจากในรถอะ ฟ้ายังเคลียร์อยู่เลยนะ หมอกก็สาย แดดก็สาย ตอนนี้เราก็สายด้วยครับ ไปเดินทางกันดีกว่าไป ไป จริงๆบรรยากาศดีๆ อากาศที่สดชื่น รวมถึงสายหมอกเนี่ย ดูจะไม่ได้แค่พัดผ่านตัวพวกเราไปเท่านั้นครับ แต่จะพัดเอาสติสตางค์ของพวกเราไปด้วยแน่นอน เพราะว่าในระหว่างที่เราเดินทางออกจากที่พักของเราในคืนนี้ ลืมกันสนิทเลยครับ ว่าเราจะไปเที่ยวน้ำตกกัน
ดูมันนะ <laughs> คนอยากได้เฟรมนะ ช็อตรถออกดูเท่ๆใช่ไหม
เป็นเบื้องหลังไงเป็นเบื้องหลัง
เออ แล้วเราก็ต้องมาเดินตามไป
อันนี้คือในความเป็นจริงใช่ไหมพี่
ใช่ คือ
ก็คือภาพสวยๆที่รถเลี้ยวเหมือนไปต่อเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปต่อภาพภาพโดรนหรือภาพอย่างอื่นเนี่ย
ใช่ ใช่
ก็คือจริงๆแล้วเราก็ต้องเดินตามรถมาอีกทีนึง
เนี่ยแหละเราก็ต้องตามอย่างนี้ ถามว่าทำทำไมบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ด้วยก็ได้ <laughs> ไปเดินทางต่อ
นั่งแล้วรู้สึกแบบไอ้เนี่ยรถใน Jurassic Park ภาคแรกอะ ที่แบบไดโนเสาร์ก็จะโผล่มาข้างบน เมื่อกี้มันคือโหมดอะไรอ่ะ
มันคือกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับเรากดดูก็ได้นะแต่ถ้าความเร็วมันสูงเกินมันก็จะ ตัด นั่นแหละ เมื่อกี้มันคือโหมดอะไร
อืม
เมื่อกี้คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับดูได้รอบเลยอย่างเมื่อกี้ที่เราข้ามสะพานเสียวๆมาใช่ป่ะ
อืม
มันก็มั่นใจที่จะ ข้ามมาได้เพราะมันเห็นรอบคันในมุมมองที่ไม่หลอกตามาก คือเชื่อใจได้อะมั่นใจได้อะที่จะใช้อะ
เอา เอาไปช่วยดูแทนที่ต้องให้คนลงไป
เออเออเออ
ไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงไปได้เลยเนี่ยทางแคบๆนี่นี่ปุ่มกดดูอยู่นี่
มันกดเลือกได้ใช่ไหม ไหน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 
นี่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 ถ้าจะกดนะ
แต่ทว่าการลืมจุดหมายปลายทางในครั้งนี้ครับกลับ
ตรงนี้แต่ว่าต้องความเร็วต่ำ เราขับเร็ว
อ๋อ
ทำให้เราได้เจอกับอะไรบางอย่างที่ดีจนคาดไม่ถึงเลย
พอดีเมื่อกี้ขับผ่านตรงสะพานนี้มาเลยต้องยูเทิร์นกลับมาดูเพราะว่า
เจอหมา
ทางน้ำตก
เฮ้ย
มันเดินมาตัวหนึ่ง
ชนหมา
เด่นมาเลย
โดนแน่
โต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 
เฮ้ยแต่หมาจริงหมาจริง
หมาจริงวิ่งมาเนี่ย
สุบโอ้แวบ
โดนแน่งาบเข้าไปเต็มน่อง
มาแล้วเจ้าถิ่น
นั่นมันเป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกไผ่สีทองที่เราบอกเมื่อวานอ่ะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เนี่ยคือไหลลงมาตรงนี้
คุณ research ข้อมูลตอนกลับรถเมื่อกี้เลยเหรอ
ชาวบ้านถามชาวบ้านบอกพี่ที่รีพี่ที่ที่กลางเต็นท์อ่ะบอกเนี่ยเมื่อวานแล้วว่าถ้าผ่านตรงนี้คือน้ำปาดตรงนี้คือบ้านน้ำปาด ถ้าเห็นน้ำที่เนี่ยยังไงทุกคนต้องขับผ่านก่อนขึ้นไปข้างบนที่กลางเต็นท์อ่ะมันคือน้ำที่มาจากน้ำตกไผ่สีทองเดี๋ยวลงไปดูหน่อยดีกว่าครับ
เหมือน น้ำมันแรงกว่าเมื่อวานที่เราผ่านเนาะ
เมื่อวานที่ฝนตกนะ ลงไปเล่นได้นะเนี่ย
จริงๆลงไปเล่นได้เนี่ย
ใช่
ยังชิว
เออเพราะว่าอ่ะถ้าเมื่อกี้เผลอๆหรือว่าเดินแบบ
ไม่มันตรงที่นั้นมันเป็นทางเข้าป่าชุมชนตรงที่เราจอดอ่ะ
อ๋อ เอาเอาเอา น้ำป่าเลยนะ
เฮ้ยน่าเล่นนะพี่
ได้อยู่
เอาไหม เดี๋ยวพี่เติ้ลลงคนแรกเลย
งั้นเราลองย้อนขึ้นไปดูน้ำตกไหม ที่เราตั้งใจไว้ตอนแรก
เออ
ไปดิไปดิ
ไปดิไปดิถ้าน้ำมันมาอย่างงี้
ที่ได้ยินเสียงนี้โคตรน่านอนเลยอะ
แอมเบียน
เดี๋ยว
เดียแล้ว
คนที่ชอบ ambient
สุดยอดครับ
ทำไมคุณถึงชอบ ambient ครับ
ผมผมชอบหลับครับผมชอบนอน
โอเคโอเคคุณชอบนอนนะ
ไม่ได้คิดอะไรไว้หรอกนะ
คิดซะว่าอันเนี้ยมันก็คือน้ำตกไผ่สีทองเว้ยแต่แค่เขาบอกเป็นเก้าชั้นข้างบนใช่ป่ะอันนี้น่าจะประมาณชั้นที่ยี่สิบแปดแล้วก็คือล่างๆแล้ว
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเส้นเดียวกัน
น้ำตกมันคือน้ำตกเดียวกันที่ไหลลงมาเป็นเนี่ยเป็นน้ำป่าตรงนี้
แต่ที่เราตั้งใจไว้คือตอนแรกเราจะขึ้นไปดูข้างบน
คือน้ำตก จังหวะเผลอๆก็ลืมเลี้ยวลงมาเลยแล้วก็มาเจอลำธารแล้วก็เลยเออนึกขึ้นได้ที่พี่เขาบอกว่าเนี่ยมันคือน้ำตกไผ่สีทองที่ไหลลงมาเนี่ยเนี่ย เออผมว่าก็เลยว่าจะไม่ขึ้นไปแล้ว นั่งจ้อนๆอยู่ตรงนี้สักพักนึงดีกว่ามัน ฟังเสียงน้ำตกอ่ะแล้ว เดี๋ยวหารถจอดข้างทางนั่งชิลๆดีกว่าแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไปต่อผมว่า ผมอยาก เก็บโมเมนต์ตรงนี้นิดนึงว่ะ เออ
แม่งดีเฉยนะ
เออไม่อยากผ่านไปแบบเออถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อเลยอะไรเงี้ยอยาก
เรามานั่งจ่อมนั่งมองลำธารจนลืมเวลาอีกแล้วครับ ดูเหมือนว่าในทริปนี้เนี่ยแม้จะเพิ่งเป็นวันที่สองแต่ทุกคนใช้ชีวิตไปในทางเดียวกันเลยคือดูมีเวลาเหลือเฟือมากๆต่างกับตอนที่เราอยู่กรุงเทพและต้องนั่งจ้องหน้าคอมนะครับตอนนี้พอมาดูเวลาที่นาฬิกาอีกทีเนี่ยก็ไม่แน่ใจแล้วว่าระหว่างลำธารกับเวลาเนี่ย อะไรมันไหลเร็วกว่ากัน
เดินทางนะเสียดายไว้ทริปหน้าก็คงต้องมาใหม่แหละและทริปหน้าจะมาซ้ำตรงนี้แบบ
เฮ้ยเฮ้ย
ของเต็มอ่ะ
เฮ้ยคุณอย่าพูดไป
นึกออกว่า เออที่มันดี
คุณพูดแล้วคุณต้องทำจริงนะ
ไม่แล้วนี่เรานั่งกันจนแบบนั่งลืมเวลาจริงๆนะนั่งฟังเสียงน้ำตก ambient เนี่ย
อืมเพลินเพลิน
ไปเดี๋ยวเรารีบไป ออกเดินทางกันดีกว่าเดี๋ยวจะน่านมืดไป
เท่ากับ พิษณุโลกก็จบสวยที่นี่
สวยแหละผมว่า
จบที่ตรงนี้เลยแล้วกัน
คงไม่มีสวยไปกว่านี้แล้วไปเก็บของขึ้นรถแล้วก็ออกเดินทางกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวดูคลิปหน้า ไปต่อที่ อะไรนะ
ผีเสื้อเกาะเลน
เฮ้ย มันไม่เห็นนะดิมันอยู่ตรงเลนส์น่ะ
เดี๋ยวผมมือถือช้อนให้ เป็นไง National Geographic
เฮ้ยตรงนี้ได้ภาพนิ่งผมนะ
กดแล้ว
ถึงหลายครั้งปลายทางเนี่ยจะไม่ได้สำคัญเท่ากับระหว่างทางที่เราได้เดินทางนะครับ แต่ครั้งนี้คงต้องขออนุญาตเปิดโหมด Super Sport ใน mg hs phev แล้วรีบเดินทางไปอย่างตัวเมืองน่านก่อนที่จะถึงเวลาเคอร์ฟิวเพราะเรามีจุดหมายสำคัญรอเราอยู่ในครั้งหน้าครับ